ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ เรียนรู้อะไรได้เร็วนะคะ หรือว่าเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ดวงยังโชว์มาว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะเดินทางไกล เดินทางบ่อยขึ้นนะคะ หรือมีเหตุที่ต้อง ไปเที่ยวหรือว่า ขับรถขับลาบ่อยขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงเนี่ยยังโชว์มาอีกว่าเป็นช่วงที่ช่วงนี้คุณจะอารมณ์ร้อน หุนหันพลันแล่นนะคะมากขึ้น อารมณ์เสียง่าย หรือว่าแบบหงุดหงิดง่าย โกรธง่าย หายเร็วนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกับคนรอบข้าง กระทบกระทั่งกับคนใกล้ตัวได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังโชว์มาอีกว่าชาว ราศีธนูเนี่ยนะคะ ก็ช่วงนี้คุณ จะทำอะไรเนี่ยมักมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ หรือมีเรื่องให้ต้องแก้ไข มีโอกาสมีความขัดแย้ง หรือมีเรื่องให้มีปากเสียงกับคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็น คู่ชีวิตก็ได้นะคะ หรือว่าญาติพี่น้อง หรือว่าเพื่อนบ้านก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังโชว์มาอีกว่าชาวราศีธนูนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนี้ต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบประสาทระบบสมองนะคะ หรือว่าโรคกระเพาะอาหาร แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกาย ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังโชว์มาอีกว่าชาวธนูนะคะ ช่วงนี้ คุณจะ เขาเรียกว่ามีไอเดียหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์หรือว่ามีการบุกเบิก หรือว่าคุณได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ได้หยิบจับได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าคุณ มีโอกาสที่จะใกล้ชิดกับบุตรบริวารมากขึ้น กับลูกกับหลานมากขึ้น ท่านที่มีลูกมีหลานนะคะ ก็จะมีความแนบแน่นแน่นแฟ้นกับบุตรบริวาร หรือท่านที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ มีความแนบแน่นกับสัตว์เลี้ยง หรือว่าคุณมีโอกาสได้บุตร มีโอกาสได้บริวารเข้ามา หรือได้ ได้บริวารใหม่ก็ว่าได้นะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีธนูช่วงนี้คุณอาจจะมี แนวความคิดที่แปลกใหม่ หรือว่ามีความหรือมีความเป็นเด็ก นะคะ ดูแลตัวเอง อย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวด้วยเช่นกันนะคะ หรือมีโอกาสได้ลงทุนนะคะ ทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือมีโอกาสมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของการเงินการทองช่วงนี้คุณจะมีโชคจากการติดต่อการสื่อสารนะคะ หรือคุณจะมี connection มากขึ้น มีเครือข่ายมากขึ้นด้วยนะคะ การเงินการทองเนี่ยนะคะ จะหามาได้ก็คือต้องเป็นในเรื่องของ มีการเจรจานะคะ ในบางสิ่งบางอย่างว่ามันมีการติดต่อ กันเกิดขึ้นนะคะ ยิ่งมีเครือข่าย มากเท่าไหร่เนี่ยคุณจะยิ่งทำเงินได้มากเท่านั้นนะคะ แล้วก็ดวงชะตายังโชว์มาอีกว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องพบปะกับคนมากหน้าหลายตาด้วยนะคะ หรือมีคนรู้จักคุณมากขึ้น หรือคุณมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงยังบอกว่ามีโอกาสมีโชคหรือมีลาภผลบางอย่างจากหลักทรัพย์เช่นได้บ้านได้รถได้ร้านค้าได้สำนักงาน การได้อาจจะได้มาจากการเช่าการซื้อหรือมีคนโอนให้ก็ได้หรือได้ที่อยู่ใหม่เกิดขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่า มีโอกาสที่จะ มีโชคจากบุตรบริวารจากลูกจากหลานด้วยเช่นกันลูกหลานนำความพึงพอใจมาให้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณกับ คุณจะเอาใจไปโฟกัสโฟกัสกับบุตรบริวารนะคะเอาใจไปโฟกัสกับลูกกับหลานมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกันถ้านี่มีลูกอาจจะห่วง หาอาทรลูกนะคะคิดเรื่องลูกเป็นพิเศษหรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าชาวราศีธนูคุณเป็นช่วงที่คุณจะ มีความคิดในเรื่องของการลงทุนมากขึ้นเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนต่างๆมากขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของศัตรูต่างๆเนี่ยนะคะต้องบอกว่าศัตรูจะแพ้ภัย นะคะถ้าใดที่มีศัตรูมีคนไม่ชอบขี้หน้าหรือเคยกระทบกระทั่งใครเนี่ย ก็ศัตรูจะพินาศออกไปจะแพ้ภัยนะคะไม่มีอะไรทำ ทำคุณได้แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนมีคู่นะช่วงนี้อาจจะ คู่ของคนรัก จะเอาอกเอาใจคุณหรือว่าคนรัก โฟกัสในเรื่องของคุณมากคนรักดูแลคุณหรือว่าคนรักเขาใส่ใจคุณหรือคู่ของคนรักของคุณจะเอาใจมาโฟกัสที่คุณมากเป็นพิเศษหรือว่าคุณโดนจ้องจับผิดจากเขาก็ว่าได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องความรักเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้จุกจิกใจกระทบกระทั่งกันบ้างหรือมีปากเสียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็คนโสดคนโสดความรักคนโสดต้องบอกว่า ในช่วงที่คุณเนี่ยนะคะอาจจะ มีโอกาสที่จะ ไปแอบชอบใครบางคนนะคะหรือว่า คุณปลื้มใครบางคนอยู่แต่ไม่กล้าบอกเขานะคะรวมไปถึงคนโสดเนี่ย มีโอกาสที่จะเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของความรักนะคะหรือว่า โหยหารัก อยากมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาดูแล อยากมีเพื่อนคุยอยากมีเพื่อนชีวิตคู่ชีวิตเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยด้วยเช่นกันนะคะถามว่าดีไหมก็ความรักก็อยู่อย่างเรื่อยๆนะคะก็ใครเข้ามาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ เจอคนที่อาจจะมีแนวความคิดเดียวกันอุดมอุดมการณ์เดียวกันนะคะหรือว่ามีทิศทาง ความคิดไปในแนวเดียวกันก็ว่าได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ดวงเนี่ยช่วงนี้นะคะชาวราศีธนูเนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองให้มากๆมีโอกาสเก็บทรัพย์สินเงินทองไม่อยู่นะคะหรือมีสิ่งมาริดรอนบั่นทอนในเรื่องของการเงินการทองให้ให้แบบจ่ายออกไปรวดเร็วให้เสียออกไปรวดเร็วด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ถ้าคุณได้เงินทองมาเนี่ยก็ควรแปลงเป็นสินทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ไว้จะดีหรือนำเงินไปลงทุน ก็จะดีมากๆด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นคุณจะมีหัวคิดในการลงทุนหรือการต่อยอด การสร้างผลกำไรอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงชะตาเนี่ยนะคะยังบอกว่าในเรื่องของการทำงานช่วงนี้คุณจะงานเยอะนะคะมีเป้าหมายในการทำงานมีแผนการในการทำงานมากขึ้นคุณจะวางแผนในเรื่องของการ ทำงานหรือดำเนินการบางอย่างเกิดขึ้นด้วยหรือได้รับงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ นะคะองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกันเป็นช่วงที่ไม่ตกงานนะช่วงนี้ก็คือคุณจะมีงานทำตลอดไม่มีเวลาว่างงานเลยนะคะก็คุณจะทุ่มเทไปกับการทำงานมากเป็นพิเศษ แล้วก็สำหรับท่านที่แบบมีปัญหาเรื่องงานแบบ อยากลาออกจากงานเนี่ยต้องบอกว่าถ้าคุณได้ลาออกหรือได้ได้ย้ายได้เปลี่ยนแปลงงานมันก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็ชาวธนูมีโอกาสมีความเจริญก้าวหน้าทางการงานนะคะในช่วงดังกล่าวเนี่ย การงานจะดีขึ้นมีความก้าวหน้าหรือมีความมีการเติบโตทางการงาน นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะทุ่มเทในเรื่องของงานอยู่กับงานตลอดเวลาหรือหมกมุ่นกับการทำงานหรือจะแปลว่าคุณเป็นช่วงที่คุณหมกมุ่นกับการพัฒนาตัวเองนะคะหรือคุณจะ มีการพัฒนาตัวเองในงานนั้นๆจนมีความถนัดความเชี่ยวชาญมากขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงก็ยังโชว์มาอีกว่าช่วงนี้นะคะก็ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนะคะก็ ก็คุณคุณมีโอกาสที่จะมีลาภผลบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เช่น ลาภผลถ้าคุณ มีการลงทุนในต่างแดนหรือต่างถิ่นแดนไกลหรือนำเงินไปลงทุนในต่างประเทศจะดี นะคะหรือทำอะไรแล้วมีคู่หุ้นส่วนกับชาวต่างชาติต่างภาษาจะดีนะคะเขาเรียกว่ามีเครือข่ายมี connection ที่เป็นต่างสัญชาติจะดีนะคะจะสามารถ สร้างรายได้หรือว่า กอบโกยเงินเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะต่อมาดวง นะคะต้องบอกว่าช่วงนี้ให้ระวังการถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกนินทาว่าร้ายนะคะท่านใดที่ดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานหรือที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของสัญญาระมัดระวังการถูกโกงหรือมีคดีความบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะถ้าใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ที่ ไอ ดี ไลน์ Nunyuwadee ได้วันนี้ขอบคุณค่ะ